สวัสดีครับผม ผมปอนนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมารีวิวอีกหนึ่งตัวละครที่มาใน collab ของตัว Dandadan นะครับผม ต้องบอกเลยว่า เป็นตัวละครที่ overpower ที่สุดในอัปเดตนี้แล้วครับผม นั่นก็คือตัวละครที่มีชื่อว่าโอคารุนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอ่านความสามารถให้ดูนะผม เพราะว่าผมยังไม่มีตัวโอคารุนเนาะเปิดไม่ได้นะครับ โอเคนะครับผม Compendium Unit นะครับผม แล้วก็ไปที่ธาตุพืช จะมีตัวโอคารุนมาให้เราอ่านความสามารถนั่นเองนะครับผม ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าเป็นผู้เล่นที่กลับมาแล้วเราอยากเล่นให้เก่งไวๆ เปิดหาโอคารุนนะผม ว่าโอคารุนเป็นตัวละครที่บอกเลยว่าเก่งได้ด้วยตัวของมันเอง ไม่ต้องพึ่งทีมไม่ต้องพึ่งใคร ตัวละครเก่งครบเครื่องมากๆนะครับอ่ะมาดูกันที่ skill Art ของโอคารุนนะครับผม สองหมื่นเปอร์เซ็นต์ สองหมื่นแปดพันเปอร์เซ็นต์ damage ธาตุพืชเป็นความเสียหายกายภาพนะครับ จะทำการเร่ง cooldown speed ก็คือทำให้ item ของเรา cooldown ไวขึ้นนะครับผมก็ของของตัวเองนะอันนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เร่ง speed ของอาวุธประเภท physical ก็คือสีแดงนะครับผมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สามสิบ วินาทีนั่นเองนะครับผมอ๋อไม่ใช่ขออภัยให้ผมผมอ่านผิด ก็คือจะทำการเร่ง skill cooldown ก็คือไอ้ข้างล่างนี้ครับผมอันนี้นะทำให้ skill cooldown ไวขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทำให้อาวุธประเภทสีแดงนะผมของตัวเองนะอย่างเงี้ยผมก็คืออย่างเช่นไอช่อง หก ดาวเนี่ยของตัวเองนะครับผม cooldown ไวขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สามสิบ วินาทีนั่นเองครับทีนี้มาดูกันที่ skill ของโอคารุนนะครับผม สองพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ damage ธาตุพืชเป็นความเสียหายกายภาพแล้วผมก็จะเร่งเกจต่อเนื่อง หก เป็นเวลา ห้า วินาทีนั่นก็แสดงว่ามันจะได้เร่งเกจต่อเนื่องเป็นเวลาไม่ดีขออภัยผมจะได้เร่งเกจต่อเนื่องเป็น สามสิบ หน่วยนะครับผมเพราะว่า หก ภายในเวลา ห้า วิก็คือ หก ห้า สามสิบ เนาะแต่ถ้าเกิดเราใช้ art เนี่ยจะทำให้คุณ skill cooldown ไวขึ้นอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จาก สิบ วิก็จะเหลือประมาณ สาม วินาทีนั่นเองครับผมเราก็จะสามารถ spam skill ได้เรื่อยๆเพื่อเร่งเกจได้เรื่อยๆนั่นเองครับทีนี้มาที่กันที่ True Art นะครับผม เจ็ดหมื่นเปอร์เซ็นต์ damage ธาตุพืชเป็นความเสียหายกายภาพ แล้วก็จะทำการเพิ่มครับผมเพิ่มพลังโจมตีให้กับ unit ของเราทุกตัวนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Physical Damage ก็คือ damage กายภาพอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเป็นเวลา ห้าสิบ วินาที สามารถ stack ได้ ตรงนี้แล้วผม ตรงนี้จำไว้เลยนะครับว่าตรงนี้เป็นหนึ่ง หนึ่งละในความเก่งของโอคารุนนะครับ เพราะว่า หนึ่ง เพิ่มพลังโจมตี หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือในผมเพิ่มเพิ่ม เอ ที เค ไปเนี่ยเรียกว่าอะไรตรงๆไปเลยเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่ม damage กายภาพอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเป็นเวลา ห้าสิบ วิ ซึ่งมันนานมากๆ และยัง stack ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาบอกว่ามันจะโกงยังไงอีกหนึ่งทีนะครับ โอเคครับผม ทีนี้ไปกันที่ Super Art นะครับผม What's a Boomer ก็คือ สองแสนสองหมื่นเปอร์เซ็นต์ damage ธาตุพืชเป็นความเสียหายกายภาพ จะทำการ double Oven Super Art ก็คือจะทำการ double damage นะครับผม ของของ Super Art เนี่ยก็คือเป็นจาก สองแสนสองหมื่น เป็น สี่แสน สี่แสนสี่หมื่น เนาะ แต่ว่าทำได้สูงสุดแค่ สอง ครั้งนะผมต่อ quest นะก็คือต่อ หนึ่งด่านนะครับผม แล้วก็อันที่ สอง เนี่ย เมื่อโอคารุนใช้ Super Art ในขณะที่เลือดตัวเองมีเท่าไหร่ จะทำการลดต้านทานธาตุพืชของศัตรูลงนะครับผม เท่านั้นเป็นเวลา ยี่สิบ วินาที นั่นก็คือแสดงว่าเมื่อโอคารุนใช้ Super Art ขณะที่เลือดตัวเองมี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็จะทำการลดต้านทานธาตุพืชของศัตรูลง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมเป็นเวลา ยี่สิบ วิ แต่ว่าลดต้านทานเนี่ยได้สูงสุดแค่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม อ่ะ อันเนี้ยเป็นหนึ่งในความเก่งแล้วนะ เร่งเกจเอง เร่งเกจจาก skill เองได้ buff พลังโจมตีของตัวเองได้จากการใช้ True Art และยังลดต้านทานธาตุพืชของศัตรูได้ด้วย เพราะด้วยตัวของ Super Art นะครับผม และความโกงอย่างสุดท้ายของโอคารุนอยู่ที่ ability ตรงนี้ครับผม Turbo Granny นะครับ ก็คือ หนึ่ง unit ของเราทุกตัวนะครับผมจะได้รับ damage ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วินะผมตอนเริ่ม quest นะ แล้วก็อีกหนึ่งครั้งตอนที่โอคารุน near death นะครับผม และมันจะมีอีกหนึ่งอย่างนะผมก็คือตรงนี้ damage boost level หนึ่งนะครับผม มันจะทำการ boost damage ของโอคารุนนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อพลังโจมตี หนึ่งร้อย ใช่ครับผม ทุกคนดูไม่ผิด เพิ่มพลังโจมตีให้กับโอคารุน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อพลังโจมตี หนึ่งร้อย และทุกคนอย่าลืมว่า Super Art Super Art ของโอคารุนมัน boost เอ ที เค ตรงๆตรงเนี้ยไปเลยอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์และ stack ได้ ผมจะผมจะตีให้กลมๆนะ อย่างตอนเนี้ยโอคารุนเป็นตัวเปล่าๆใช่ไหมไม่มีของใส่พลังโจมตี สามพันแปดร้อย แสดงว่าจากตัวของ ability ตรงเนี้ย damage boost level หนึ่งเนี่ยโอคารุนจะได้ damage เพิ่มขึ้นฟรีๆอีก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเอา สามพันแปดร้อย ไปหาร หนึ่งร้อย เนาะก็กลายเป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วยังไม่รวมกับตัวของ physical damage boost ตรงนี้อีก หนึ่ง อันนะครับผมเป็น สอง แล้วนะ และยังไม่รวมจากจาก เอ ที เค ที่เพิ่มขึ้นของโอคารุนจากตัวอันแรกอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม อาจจะกลายเป็นว่าเพิ่มอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ไหมจาก สามพันแปดร้อย ก็อาจจะกลายเป็นประมาณ ห้าพันสี่ร้อย อะไรแบบนี้สมมตินะครับ เพราะว่าถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือคูณสองเนาะถ้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือลดลงมาประมาณประมาณนี้ผมก็ตีไปเลขกลมๆประมาณสมมติว่า ห้าพัน แล้วกันนะครับผมบางทีมันไม่ตรงเป๊ะๆหรอกผมขี้เกียจไปกดเครื่องคิดเลขนะครับเอาเป็นว่าเป็นประมาณ ห้าพัน อย่างนี้สมมตินะครับผมจากที่จากถ้าสมมติแบบจากเดิมพลังโจมตีที่มันควรจะเป็น สามพันแปดร้อย กลายเป็น ห้าพัน ใช่ไหม ability ที่ควรจะเพิ่มแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็กลายเป็นเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันคูณ หนึ่งร้อย ห้าพัน หาร หนึ่งร้อย ก็คือ ห้าสิบ แล้วยังไม่รวมกับ equipment ที่เราจะใส่ให้ไปอีกว่ามันจะ boost พลังโจมตีกลายเป็นกี่เปอร์เซ็นต์และยัง boost physical damage อีก แล้วก็มัน stack ได้เพราะว่า stack ได้ก็คือมันทับไปเรื่อยๆครับผมจาก ห้าพัน อาจจะกลายเป็น เจ็ดพัน จะกลายเป็น หมื่นสองพัน จะกลายเป็น สองหมื่นสี่พัน อะไรแบบเนี้ยไปเรื่อยๆครับผมในเวลา ห้าสิบ วิที่มันทำได้ นี่แหละครับผมคือความโกงของโอคารุน มัน boost พลังของมันมัน boost ตัวเองมันตัวมันเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะทั้ง boost เอ ที เค จากตรงนี้ แล้วก็ boost จาก ability แล้วก็ยังมีตัวของ Jump Start ครับผมที่เมื่อ Start Battle Start Battle ทุกคนฟังไม่ผิดนะครับผม มันไม่ใช่ Start เกมหรือ Start Quest นะ Start Battle ก็คือสมมติว่าถ้าเราลงด่านเนี่ยแล้วด่านนั้นมันมีอยู่ ห้า ห้อง ห้า ห้องอย่างเงี้ย พอมาเข้าห้องที่ หนึ่ง ปุ๊บ มันจะได้มาเฟสเกตมาฟรีๆเลย สองร้อย แล้วเราแล้วเราใช้ไปปุ๊บ เข้าห้องที่ สอง เราก็จะได้เกรดมาฟรีๆอีก สองร้อยครับผม เป็นแบบเนี้ยทั้งหมด ห้า ห้อง แสดงว่าถ้าเราเล่นแบบปกติปกตินะ ก็คือใน ห้า ห้องเราสามารถ boost พลังโจมตีของโอคารุนได้ สามสิบอ่าสามร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมว่า หก ห้า สามสิบ จะเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์จาก เอ ที เค แล้วก็ Damage Boost อีก อ่าห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม นี่แหละ แล้วพอไปถึงห้องบอส เราก็ spam Super Art ทำสี่ สี่แสนสี่ physical damage พร้อมกับลดต้านทานธาตุพืชลง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะผมทุกคน มัน overpower มากๆ และความโกงอย่างสุดท้ายนะครับผม โอคารุนเป็นตัว damage ที่ใส่ของเร่งเกจให้ตัวเองได้ก็คือช่องเหลืองตรงนี้ครับผม ตรงนี้เลย เนี่ยไอช่องเหลืองตรงกลางเนี่ยทำให้โอคารุนสามารถไปเองเอาช่องเหลืองใส่ตัวเองก็คือเร่งเกจให้ตัวเองได้ แล้วก็มีใส่ช่องแดงที่เพิ่มพลังโจมตี แล้วก็ช่องสุดท้ายเลือกเป็นแดงหรือเป็นเขียวก็ได้ ถ้าจะให้ถ้าจะให้คุ้มก็เป็นแดงจะเอายืดหยุ่นก็เป็นเขียว แต่ผมแนะนำเป็นแดงไปเลย นี่แหละครับผมกลายเป็นตัวละคร damage ที่ใส่ของได้แบบ overpower จัดๆ ถ้าปกติสมัยก่อนๆอ่ะตัวตัว damage อ่ะมันจะเป็นช่องแดงๆแบบนี้ผมมันจะไม่ให้ใส่ช่องเร่งเกจให้ตัวเอง ถ้าไม่ใช่แบบตัวละครที่มันแบบ damage ไม่ได้เวอร์วังนะไอเนี่ย damage ก็เวอร์ skill ก็เวอร์ช่องก็ยังเวอร์อีก เป็นตัวละคร meta ที่ meta แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็อยู่ได้ยาวๆนะครับผม เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยข้อเสียก็คงเป็นธาตุสปิริตนั่นแหละธาตุสปิริตมันค่อนข้างที่จะไปอยู่กับทีมอื่นๆยากนะครับผมส่วนมากมันจะเป็นแบบทีมมันจะเป็นเผ่ามนุษย์อะแต่ก็ไม่มีปัญหาหรอกครับผมตัวมันเองไปมันเองได้นะครับประมาณนี้เลยฉะนั้นเนี่ยนี่แหละครับผมคือความโหดของโอคารุนโหดตามลูกปองแปงที่หายไปนะผมและยังไม่พอนะครับ ทุกคนต้องมาดูที่ True Equipment ของโอคารุนครับผม โอคารุนมีความเก่งอีกหนึ่งอันก็คือตรง True Equipment ที่มันจะช่วยเติมปัญหาที่มันขาดไปของโอคารุนให้อีกนะครับผม ไม่ใช่เติมปัญหาดิก็บอกว่ามันเก่งอยู่แล้วแล้วเพิ่มให้เก่งขึ้นอีกนะครับผม ทุกคนมาดูตรงนี้นะ นี่ผมผมจะให้ดูนะครับตรง True Equipment ของโอคารุนนะครับผม ตรงนี้ครับผม ตัวโอคารุน True Equipment ตรงนี้นะครับมีความสามารถก็คือจะทำการเพิ่ม Earth Damage อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด Physical Resistance ของศัตรูลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ครับผม มันเพิ่ม Earth Damage ก็คือเพิ่มให้กับโอคารุน เพิ่ม Earth Damage ให้กับโอคารุนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และลดต้านทานกายภาพ แน่นอนครับผม มันลดต้านทานกายภาพ มันจะไม่เท่ากับของโอคารุน โอคารุนลดต้านทานพืช ลดต้านทานพืชก็เป็นอันหนึ่ง ลดต้านทานกายภาพก็เป็นอีกอันหนึ่ง แสดงว่าบอสตัวนั้นอ่ะจะโดนลดต้านทานพืชลงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าว่าเราใช้ตอนโอคารุนเลือดเต็มนะ แล้วก็ลดโดนลดต้านทานกายภาพลงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์แปลว่าบอสแทบจะไม่เหลือเกราะให้แบบต้านทานเลยครับผม และยังไม่พอนะครับ มันมี passive ของ True Equipment ที่ใส่ให้กับโอคารุนด้วยก็คือตรงนี้ครับผม ก็คือเมื่อ Equipment อันนี้ใส่ให้กับโอคารุนนะครับ จะเพิ่ม stat ของโอคารุนทุกอันนะผมอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ครับผมพูดไปไม่ผิด เพิ่มไปฟรีๆอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และเร่งเกจต่อเนื่องอีก สอง ครับผม นี่แหละ เป็นของแดงที่มี skill เร่งเกจต่อเนื่องให้ เพิ่ม stat อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และยังมี skill ที่เร่งเพิ่มอ่าเร่งเกจของตัวเองอีก มี art ที่เพิ่มตัวของเร่ง skill cooldown เร่ง cooldown equipment และ super art ที่ buff เอ ที เค buff physical damage มันครบเกินนะผม ครบจนโกงอ่ะ ตอนนี้โอคารุน ถ้ามีก็คือสบายเลยผม เอาไปลงด่านพวกธาตุน้ำแต่ถ้าเจอธาตุไฟก็อาจจะลำบากนิดหน่อยนะแต่ว่าเรื่องธาตุน้ำนี่คือสบายๆเลยนะครับผมใช้โอคารุนปาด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 ทีหนึ่งนี่รู้เรื่องแน่นอนครับผม ก็ประมาณนี้นะผม ใครที่แบบจะรี ไอ ดี จะอะไรควรไหมควรนะผมควรหาโอคารุนให้ได้โดยเร็วที่สุดแล้ว ไอ ดี และชีวิตของท่านจะดีขึ้นมาแบบทันตาเห็นนะครับโอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม